ทุกคนด้วยนะครับผมนะอยู่ผมในเกม Ragnarok Online Server Prontera นะโอเคเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกนะรองรับทุกระบบเลยไม่ว่าจะเป็น PC Android หรือว่า iOS นะครับผมนะสามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะโอเควันนี้ก็จะมา รีวิว hunter สายนกของสุดนะครับผมสุดยังไงเดี๋ยวพาไปดูของเลยนะครับผมนะ โอเคของที่เราจะใช้ไปฟาร์มเนี่ยนะ ฟาร์มหุ่นนะครับผมวันนี้เดี๋ยวจะพาไปฟาร์มหุ่นเดี๋ยวจะดูว่า1กัมเนี่ยเขาได้เงินกันกี่บาทนะ แต่ต้องออกตัวไว้ก่อนเลยว่าผมเนี่ยอาจจะฟาร์มไม่เก่งเท่าคนอื่นนะเพราะว่าผมเพิ่งเคยจะฟาร์มนะผมทดลองฟาร์มไปแค่กัม2กัมเองนะครับผมนะ โอเคของก็จะมีหมวกมูลนะครับผมนะที่เขาใช้กันฮิตๆกันนะพวกคนที่เขา ไปฟาร์มได้กัมเลยเยอะๆเนี่ยเขาก็ใช้กันแล้วก็เป็นหู APD 5นะตี formless เนี่ยแรง 5% แล้วก็ป้องกัน formless อีก ก็คือป้องกันไร้รูปร่างเนี่ยอีก 10% นะแล้วก็เป็นปากใหม่นะครับผมนะเป็นหน้ากากโอโรจิมารุนะครับผมนะ AGI 3เพิ่ม SPD 3% แล้วก็เมื่อโจมตีด้วยกายภาพจะได้รับคุณสมบัติเพิ่ม SPD อีก 2% นะโจมตีทุกขนาดอีก5นะทุกขนาดนะอีก5แล้วก็ damage crit damage เพิ่มขึ้นอีก 10% เป็นเวลา5วิคือแบบมันจะบวกได้เยอะแยะก็ไม่รู้นะโอเคส่วนเสื้อเนี่ยผมจะใส่เป็น ไอวินิตู้มันก็จะเพิ่มค่า luck 1ทุกๆ AGI 18 AGI ผม99ก็จะได้ประมาณ luck 5นะครับผมนะแล้วก็ เสื้อเนี่ย off luck 3มาแล้วนะครับเท่ากับได้ luck 8นะเสื้อตัวนี้โอเคแล้วก็เป็นกระเป๋าผึ้งนะครับผมนะ ไกล3นะครับผมนะ Dragon Tail บวก7นะก็เป็นรองเท้าไกล2นะครับผมนะเท้าแก้วบวก luck ในรองเท้าเนี่ย5นะครับผม โหดเกิน โอเคครับสวัสดีคุณเอ็นดูเขาด้วยนะครับผมนะ โอเคส่วน ประดับข้างซ้ายเป็นประดับ99นะที่เขาแจกกันตอนเวล99นะมากดรับได้นะตรงนี้นะครับผมนะโอเคแล้วก็ใส่ซีร่อมโอเคแล้วก็เป็นประดับนะครับประดับ hunter ประดับซึ่งไม่ได้มีกันทุกคนนะตอนนี้มีกี่อันในเซิร์ฟผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเคครับก็ ประมาณนี้นะของสวมใส่ที่จะใส่กันไปนะแล้วก็ส่วน costume เนี่ยเป็นSPD 1นะครับผมนะเป็นบอยแคปบวก3นะหูก็เป็นฟรี20แล้วก็เป็นไปนะครับผมฟรี20แล้วก็เป็นคอร์สเสื้อคอร์สอาวุธคอร์สโล่นะส่วนปีกก็จะเป็นฟรี20เหมือนกันนะปีกคินะครับผมนะ แล้วก็เป็นรองเท้า รองเท้า12เปอร์นะรองเท้า12เปอร์ SPD ประดับ SPD แล้วก็ ประดับอีกนะประดับซ้ายกับขวาใน SPD หมดเลยนะคือแบบ โคตรจะแพง โอเคครับก็ขอบคุณนะพี่พงษ์พัฒน์ด้วยนะครับผมนะ ที่ให้ของมารีวิวนะครับผมนะก็ตัวละครเขาในเกมก็ชื่อแป้งฝุ่นนะ ก็ก๊อตแล้วอะ คือไอ้อะไรนะ คือยศเขาก๊อตแล้วดูดินะโอเคก็ขอบคุณมากครับผมมาเดี๋ยวไปดูกันใน map ดีกว่านะครับผมนะว่าวิธีการฟาร์มเนี่ยเขาฟาร์มกันยังไงนะครับผมแล้วก็กัมหนึ่งเนี่ยได้เท่าไหร่บ้างเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศใน map กันเลยแล้วกันนะครับผมนะโอเค ได้โอเคกดเลย1กัมนะเดี๋ยวเริ่มกันเลยแล้วกัน โอเคก็ใช้ลิงเป็นตัวช่วยในการเก็บของด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวช่วยเก็บของให้เราด้วย ดู damage ผมนกออกเนี่ย 4,950 เลย นะ 4,900 เลยนะก็เกือบ5ก็ คือออก 4,950 เลยนะครับผมซึ่งผมไม่ได้มี ยศด้วยโอ้โหได้การ์ดเลยนะไวมาก โอเคผมลืมกดโทษทีอ๋อ 5,000 นะนกออก 5,000 โทษทีผมไม่ได้กด input นะ ที่ฟักน้อยไป ที่ฟักออกมา30อันแสดงว่าเขาฟักกันบ่อยมากเลยนะ30อันเขาบอกว่าของผมยังน้อยอยู่นะ โอเค แต่ว่าเดี๋ยวผมกลับไปเอาเป็นรอบๆนะผมจะกลับ ไปเอาบัฟรอบนึงผมก็จะที่ฟักมาอีก30โอเคผมมาด้วยวิงเนี่ย300ไอ HP กับ SP เนี่ยเอามาอย่างละ100ขวดนะ ไวบูมาละ100ขวดแล้วก็ อันนี้10ขวด แต่ซึ่งผมกดมาแล้วล่ะ ที่ฟักอีก30อันนะ โอเคก็ step ก็ไม่มีอะไรเลย <laughs> ก็อย่างนี้ ถ้ามันไม่กินของแล้วเนี่ยคือมันกินของไปเต็มแล้วเนี่ยผมก็จะ เอามันกลับเข้าไปเป็นไข่เหมือนเดิมแล้วก็ค่อยฟักมันออกมาอีกทีหนึ่งนะ อ๋อ โอเคเขาบอกว่าประมาณ 45-50 อันได้นะต่อ1กรัมใช่ไหมใช่ผมก็ใช้ประมาณนั้นนะ ผมหมดไป เมื่อกี้ผมหมดเท่าไหร่ อุ้ย หรือผมหมดไม่เยอะวะ แสดงว่าผมฟาร์มยังไม่ค่อยคล่อง เท่าคนอื่นนะ เรื่องที่ฟักไข่อะไรเนี่ย ไข่อะไรมันกดไอ้นี่ไม่ติดอีกแล้วอะ มันกด Ultimate J ไม่ติดอีกแล้ว โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะนกออกที 5,000 เลยอ่ะ คือมันออกที 5,000 เลยนะคือแบบ แรงมาก โหดูแบบ มอนมันไม่ใช่ว่ามันไม่โหดนะ คือแบบมันโหดมากนะโอ้ยการ์ดหล่นอีกแล้ว โอเค โอ้เป็นไงห่วงแหวน drop ต้องคอยไอ้นี่นะ ต้องคอยใช้ลิงบ่อยๆนะ ว่าเก็บเองเนี่ยผมว่าการทำรอบมันจะช้า แต่ว่าผมเนี่ยไปแอบฟาร์มมา ก่อนทำคลิปเนี่ยผมไปแอบฟาร์มมากำหนึ่ง โหเกือบล้านอะ เกือบ1 ล้านอะคือแบบเยอะมาก ขนาดว่าของไม่ค่อยได้ drop ด้วยนะ ก็คือว่า ผมไม่ค่อยได้ของแบบเนี้ย ไม่ค่อยได้ปืน ผมได้ปืนมาอันเดียวเองนะไอ้กำที่แล้วที่ผมไปแอบฟาร์มก่อนที่จะมาทำคลิปเนี่ย คือแบบมันก็อาศัยดวงด้วยนะ เพราะว่าแต่ละกัมมันอาจจะไม่ตายตัว มันจะอาจจะไม่ตายตัวตรงที่ว่า บางกัมอาจจะ drop ดี บางกัมอาจจะไม่มาเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเฉลี่ยก็ราวๆนี้แหละเกือบ 1M ผมว่า ซึ่งมันเยอะมาก โอเค เดี๋ยวลองเรื่อยๆ เดี๋ยวลองไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตอนแบบไอเทมตกแล้วกัน ถ้าโดนลุมมันก็จะ เจ็บๆหน่อย ถ้าโดนลุมก็อาจจะมีแบบเจ็บๆหน่อย โอเค เรื่อยๆ แมนรูยังไม่ อุ๊ย เมื่อกี้ลืมเก็บขยะ โอ้โห รีบวิ่งอ่ะ มันเต็มไวจังวะ <laughs> คือมันเต็มไวจังวะไอ้ลิงผมเนี่ย มันเก็บได้กี่ชิ้นเนี่ย หรือขยะมัน drop ดีเหรอ ขยะมัน drop เยอะป่ะ มันเลยเต็มไว ผมว่า เขาน่าจะกดกันบ่อยแหละ โห เป็นไง ล้นล้น บอกเลย ฟูแน่นอน อ๋อ มาเด้ มาเด้ อุ้ย แมนรูไม่มาเลยเหรอวะ โห โคตรมั่ว ขยะอย่างเยอะ โอเค เดี๋ยวมันเหลือ10 นาทีจริงๆผมจะแบ่งเป็นครึ่งกำนะแต่ว่าผมตายไง โอเครอบนี้ก็ เดี๋ยวกลับมาเอาที่ฟักเพิ่มเพราะว่าที่ฟักกำลังจะหมดนะโอเคเอามา21 อัน เลือดเมื่อกี้100 ขวดโอ้โหผมใช้เปลืองอยู่นะเนี่ย ผมเสียไป100 ขวดเลยอ่ะผมเพิ่มอีก100 ขวดแต่มานาผมเสียไปขวดเดียวไม่ได้ใช้มานาเลยนะผมกด input อย่างเดียว ไม่ได้ใช้เลยคือยิงธรรมดาอย่างเดียวเลย โอเคมา โหนกออกทีก็โดนเป็นหมู่เลยอะ คือนกออกทีก็โดนหมู่หมู่เลยอะ ตัวหน้าโดนตัวหลังโดน เดือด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  โคคาลิป เฮ้ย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  วูบ วูบ โอ้วูบเฉย แตกอีกแล้ว แตกบ่อยเหลือเกิน แตกไปรอบหนึ่ง คำนี้แมนลูไม่มาเลยนะ มันเต็มอีกแล้วเหรอ มันเต็มใบแถววะ เฮ้ย จะแตกก็จะแตก เอาลูกกระจอกไปเก็บของก่อน เกือบแตก แต่ก็รอดมาได้จริงๆผมได้นี่ว่ะ ได้ช่วงท้ายกัมเลยนะได้แมนรู แต่เอาจริงๆคือแบบ ผมเพิ่งได้ตัวเดียวมั้งผมว่าเว้ยแต่ไม่เป็นไรนะเพราะว่าแลกกับการที่ผมได้ของอื่นมาเนี่ย ผมว่ามันทำให้กัมเนี่ยน่าจะได้เยอะเหมือนกันถึงจะได้แมนรูแค่ตัวเดียวนะอ่ะ2ตัวว่ะโอเครู้เรื่อง โอเคกัมนี้ผมโอเคเลย กัมนี้ผมว่าได้อยู่ เหลืออีก4 นาที สวยๆไป โอ้ยชิบหายแล้วผมหนัก90ว่ะ คือฟาร์มจนหนัก90บาทอะไรครับเนี่ย โอเคจริงๆมันฟาร์มได้อีกนาทีครึ่งเลยนะครับผมนะแต่ว่า <laughs> ไม่เป็นไรเอาแค่นี้ละกันนะครับผมให้ดูแค่นี้ อาจแต่ฟาร์มน่าจะได้อีกเยอะเลยนะเป็นนาทีเนี่ยผมฟาร์มได้อีกเยอะเลยนะ โอเคเอาแค่นี้ก็เพราะมันหนักแล้วว่าผมไม่รู้มันหนักอะไรคุณมันได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอกำเนี่ยโอ้โหคือแบบ สุดยอดไปเลยนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูของกัน โอเคเดี๋ยวผมให้พ่อค้าอีก ID นึงเนี่ยเป็นคนขายละกันนะครับผมนะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเอาเข้าคลังเนี่ยเดี๋ยวคือมันจะรวมกับของเก่ากันมั่วซึ่งผมไม่รู้ว่าของเก่าในคลังมันยังเหลืออะไรอีกหรือเปล่านะโอเคนี่ก็จะเป็นอาวุธผมได้มา10ชิ้นเลยนะซึ่งบอกก่อนเลยว่าไอ้พวกเนี้ยมันมีราคาทั้งนั้นเลยนะครับผมนะเท่าที่ผม เคยลองขายมาแล้วนะ โอเค มา ส่วนแมนรูเนี่ยอันนี้คือแมนรูชัวร์ๆนะได้มา2ตัวนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวขยะอื่นเนี่ยก็ ลองขายไป เอาจริงๆการ์ดก็ไม่ต้องเดลก็ได้นะ โอเคเดี๋ยวก็จะให้เดลดูให้มันครบๆเลยนะครับผมนะว่า มันเป็นยังไงบ้าง อีลูไม่ต้องก็ได้นะผมว่าอีลูเก็บไว้ใช้ โอเคแล้วก็ได้อันนี้มาอีกหู20เลยเหรออุ้ยผมว่ากรรมนี้ผมน่าจะค่อนข้างที่จะได้เยอะนะครับผมนะ โอเคครับผมนะเดี๋ยวมาดู พ่อค้าขายเลยดีกว่านะโอเคก็ มาดูราคาเอ้ย <laughs> ขายของกันให้หมดตัวเลยแล้วกัน โอเค เป็นไงเป็นไงขึ้นแล้วโห600,000 600,000เอ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้เป็นไงครับโอ้โหผมอยากได้อีกนิดนึงอ่ะถ้าอีกนาทีนึงนี่ผมอาจจะ drop ปืนหรืออะไรซึ่งมัน น่าจะถึง M อ่ะ ซึ่งมันน่าจะถึง M อ่ะถ้าผมแบบ ไปอีกอยู่อีกนิดนึงอ่ะนะหรือว่าได้เก่งๆกว่าเนี้ย โอเค โอเคเลยนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับ อะไรนะ hunter นะ hunter สายนกนะครับผมนะรวมประดับฮันด้วยแล้วก็ของสุดๆเลยนะ สำหรับผมเองก็เป็นคนฟาร์มนะก็ได้ 978,000นะครับผมนะก็เกือบ1 ล้านเลยนะครับผมนะ โอเคก็ได้ 970,000ละกัน โอเคก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมนะก็ขอบคุณพี่พงษ์พัฒน์ด้วยนะครับผมนะที่ใจดีให้ยืมของนะครับผมมารีวิวนะก็เป็น hunter สายนกของสุดละกันนะก็อย่างที่บอกไปนะครับผมโอเคผมไม่รู้ว่าต้นคลิปผมได้บอกหรือเปล่า SPD ผมเนี่ยตอนฟาร์มผม192นะ นี่เลย192อย่างที่เห็นนะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ มัน193นะครับสำหรับเจ้าของ ID เขาก็ได้ใส่ยศเขายศ God แล้วนะเขาก็ใส่ยศ SPD เพิ่มไปอีก 4% มันก็เลยเป็น193แต่ว่า192ผมว่ามันโหดและแรงมากๆแล้วนะครับผมนะ โอเคก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมนะสำหรับ hunter สายนกของสุดนะครับผมก็ โอเคใครชอบฝากกดถูกใจนะกดติดตามไว้ด้วยละกันนะครับผมนะโอเคเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าละกันนะครับผมนะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับไปแล้ว